รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
คำว่าขัวนี่แปลว่า ไฟ
หัวแปลว่าไฟ
อ่ะขอบคุณนะครับนี่นี่ จินเชียงหยู
จินชิง
จินเชียงหยูปลาทูน่าเดี๋ยวผมจะค่อยๆสอนคุณไป นะครับร้านอาหารเนี่ยเราแบ่งออกเป็นสองอย่าง
ไฟ อ่า
หนึ่งคือโซซือคือซูชิ
โชซือคือซูชิ
สองคือหัวกัวคือแบบหม้อไฟ
หัว
นะครับ
หัว
เพราะฉะนั้นเนี่ยหม้อไฟเนี่ยเราจะเรียกว่า
หัวกลัว
อีกรอบ
หัวกลัว
อ่าดีมากนะ
กลัวจังเลย
คนละกัวนะเอออย่าเพิ่งกินครับพูดก่อนเรียนก่อน
เส้น เหวินหยู
ถ้าพูดไม่ชัดเนี่ยไม่ให้กิน
สั้นเหวินหยูอ๋อ
หลายคนจะมีปัญหาเรื่องการออกเสียงที่สาม
อะเกินไป
นะครับจะออกเสียงใหม่นะครับว่า วันหลังผมจะสั่งห้ามกินในห้องเรียน นี่คือรายการจีนจำเป็น รายการที่ผลิตโดยกระทรวงศึกษาธิการ และผมครูพี่ป๊อป ณัฐพงศ์ นําศิริกุล รายการที่ทำให้คุณเข้าใจคนจีนมากขึ้น และคนจีนรู้จักเมืองไทยมากขึ้น ในมุมมองใหม่ๆที่กว้างขึ้น รับรองว่าสนุกกว่าเดิม ลึกกว่าเดิมและพบกับการเรียนภาษารูปแบบใหม่ได้ในจีนจำเป็น各位亲爱的观众朋友们，大家好，欢迎各位收看《จีนจำเป็น》，我是电视台节目主播周老师。สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนักเรียนที่เคารพรักทุกท่านฮะขอต้อนรับเข้าสู่รายการจีนจำเป็นนะครับตอนนี้อยู่กับผมครูพี่ป๊อป ณัฐพงศ์ นําศิริกุลนะครับแล้วก็แขกรับเชิญสุดพิเศษของเราในวันนี้นะฮะหน้าเดิมฮะก็ไม่ได้พิเศษมากหรอกนะครับ
อ้าว
แนะนำตัวเนี่ย
สวัสดีค่ะแพรวคณิตกุลนะคะลูกศิษย์ค่ะ
อ่าลูกศิษย์ผมเองนะถือว่ามาเรียนพร้อมๆกันไปเลยนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้เนี่ยผมก็พาคุณแพรวมาทานอาหาร นะครับอาหารเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะ
อ่า
อ่าบุฟเฟ่นี่ก็คือกินได้ไม่อั้นเราเข้าใจคำว่าบุฟเฟ่นะฮะภาษาจีนเนี่ยจะใช้คำว่า 自助餐 อ่ะพูดตาม
ทำไมมันจื้อเยอะจังอะจ๊ะ
เอาใหม่自
จื้อ จื้อ
助
จื้อ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับข้างหน้าเรานี่ ควันขโมงโฉงเฉงเลยนะ
นั่นคือ
เขาเรียกว่าเป็นชาบูญี่ปุ่น นะครับแต่ว่าถ้าในภาษาจีนเนี่ยเราจะเรียกรวมกันเหมือนกับสุกี้หม้อไฟเลย
อืม
คือขัวกัว
อะไรนะ
ขัวกัว
ขัวคั่วคือสุกี้หม้อไฟเหรอ
yes อีกรอบหนึ่งนะเอาใหม่
ขัวคั่ว
เออขัวกัวนี่แปลว่าสุกี้หม้อไฟ
ขัวคั่ว
คำว่าขัวนี่แปลว่า ไฟ
ขัวแปลว่าไฟ
อ่ะขอบคุณนะครับนี่นี่ 金枪鱼
จินชิง
金枪鱼ปลาทูน่าเดี๋ยวผมจะค่อยๆสอนคุณไปนะครับ ทีละอย่างนะ เริ่มจากคำว่าบุฟเฟ่เนี่ยยังไม่รอดเลยเดี๋ยวนะใจเย็นๆนะ
เอาอันนี้ก่อนอืม
เอาอะไรก่อน
เมื่อกี้เราไปถึงว่าหัวกลัวอะไรแปลว่าไฟ
หัวกัว คือร้านอาหารเนี่ยเราแบ่งออกเป็นสองอย่าง
อ่า
หนึ่งคือโซซือคือซูชิ
โซซูคือซูชิ
สองคือหัวกัวคือแบบหม้อไฟ
หัว
นะครับ
หัวกลัว
หม้อไฟตัวนี้เนี่ยคนไทยบางคนเรียกสุกี้คนญี่ปุ่นเรียกชาบู
อ่า อ่า
แล้วมันต่างกันไหม
ต่างกันที่น้ำและวิธีกิน
ต่างกันที่น้ำ ถ้าคนไทยจะเข้าใจว่าสุกี้ชาบูหม้อไฟของคนจีนคนจีนจะเรียกคำเดียวกันหมด
อืมอืม ว่า
ขัวกัว
หัวกลัวคือ
อ่า
หม้อไฟ
ใช่คำว่าขัวเนี่ยคือไฟ
หัวคือไฟ
ส่วนที่ท่านเห็นอยู่ข้างหน้าตัวนี้นะ
หัว
นี่คือหม้อนะครับหม้อเนี่ยนะฮะจะเรียกว่ากัว
กลัว
เอาใหม่กัว
กลัว
เพราะฉะนั้นเนี่ยหม้อไฟเนี่ยเราจะเรียกว่า
หัวกลัว
อีกรอบ
หัวกลัว
อ่าดีมากนะ
กลัวจังเลย
คนละกัวนะเอออันนี้กัวเนี่ยไม่ต้องมีลอลิงนะครับ
<laughs> ค่ะ
อ่ะ
จะถือให้
อันนี้เนี่ยนะครับ เป็นเมนูปลาดิบยอดฮิตของคนไทยเลย
อืม
นะ เขาจะเรียกว่าปลาอะไรครับ
แซลมอนค่ะ
แซลมอน
อืม
นะฮะปลาแซลมอนตัวนี้เนี่ย ภาษาไทยเรียกว่า
แซลมอน
เห็นไหมภาษาไทยกับภาษาอังกฤษเรียก
ทับศัพท์
ทับศัพท์เหมือนกันแต่คนจีนไม่ใช่นะครับคนจีนเนี่ยจะเรียกว่าซันเหวินหยู
三
เหวินหยูไปคนละเรื่องเลยนะ
文鱼三
เหวินหยูอ่าพูดใหม่อย่าเพิ่งกินครับพูดก่อนเรียนก่อน
文鱼三文鱼
ถ้าพูดไม่ชัดเนี่ยไม่ให้กิน
三文鱼
ซัน
三文
เหวิน หยู
鱼
อีกรอบครับซัน
三
เหวิน
文鱼
หยู เยี่ยมมาก
三文鱼
อ่าคำว่าซันตัวนี้เนี่ยแปลว่าสามเลยนะ
อืม 三แปลว่าสามเหรอ
เออเพราะว่าคนจีนเวลาเวลาเขามองเนี่ยมองแล้วเหมือนแบบปลามันจะมีแบบสามสีสามชั้นอะไรอย่างนี้เขาเลยเรียกว่าซัน
อ๋อที่มันเป็น layer แบบนี้ใช่ไหม
นะครับใช่ส่วนคำว่าหยูเนี่ยนะครับแปลว่า ปลา
ปลา
นะถ้าหากว่าติดตามดูรายการต่อเนื่องก็จะรู้ว่าคำหลักเนี่ย
ซัน ซัน
วางไว้ข้างหน้าหรือข้างหลัง
ถ้าเป็นหลักอยู่ข้างหลังค่ะ
หลักอยู่ข้างหลังนะครับเช่นคำว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเราพูด
อืม
salmon fish ถูกต้องป่ะ
อืมถูกต้อง
เออ ถ้าภาษาไทยเนี่ยเราพูดปลาแซลมอนสลับที่กันถูกไหมแต่หลักการสร้างคำการสร้างคำในภาษาจีนเนี่ยนะ
ใช่ อู้
มันจะเหมือนกับในภาษาอะไรครับ
ภาษาอังกฤษค่ะ
ถูกต้องคำในภาษาจีนเหมือนในภาษาอังกฤษเพราะนั้นเนี่ย หยีนี่แปลว่า
三文鱼
หยีแปลว่าปลา
鱼แปลว่าปลา
นะครับถ้าพูดไปอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวจะงงกันไปใหญ่เอางี้นะเราสอนแบบใหญ่ๆเลยดีกว่าว่าเวลาเรามากินหม้อไฟเรียกว่า
鱼หม้อไฟอันนี้เรียกว่ากัวกัว
ขัวกัว ไม่ใช่กลัวกลัว
ขัวกัว
ขัวกัวเอาใหม่ขัวกัว
ขัวกัว
อ่ะขัวกัวเนี่ยนะมันก็จะต้องมีมีเนื้อหมูเนื้อวัวเนื้ออะไรมาให้เรานะครับถ้าหากว่าชอบกินอย่างนี้นะเนื้อหมูเรียกจู
อืม จู
จู
จูแค่เนี้ยเหรอ
เออเอาใหม่
เนื้อหมูจูแค่เนี้ยเหรอ
หมูจูคือไม่ได้เติมคำว่าเนื้อเข้าไป
โอเค จู
เอาใหม่จู
ชู
อ่ะต่อไปนะถ้าวัวเรียก
ห้ามพูด นิวนิวนิวหนูเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งพูดดิพูดดิพูด
ไม่ได้เรื่องเลยนะท่านผู้ชม
เหนียว
อะไรนะ
เหนียว
นี่คนเหนียว
<laughs> นี่คืออะไรปะ
สังเกตดูนะอย่างเงี้ยนี่คือเหนียวโร่ใช่ไหม
เหนียว
เหนียวโร่นี่คืออะไร
เนื้อมั้ง
เนื้อวัวไง
ก็หมายถึงเราโชคคืออะไรอ่ะ
ใช่โร่ก็คือเนื้อ โร่นี่แปลว่าแปลว่า
อ๋อ
meat นึกออกไหมฮะเออแต่ทีนี้เนี่ยเวลาคุณแพรวตอบถูกนะครับผมถามคุณแพรวว่านี่คืออะไรนะ
อ๋อ เหนียว
ผมก็เลยชมคุณแพรวกลับไปว่าเอ้ย นี่คนเหนียว
นี่คือเหนียวแปลว่าเขาเจ๋งมาก
คืออะไร คุณเนี่ยมันวัวมากเลย
ก็ใช่ไง ก็คือแปลว่าไม่แต่ยูแบบว่า
เออ
adjective แปลว่า
อืม
เจ๋ง
ใช่ฮะก็แปลว่าเจ๋งมากไงผมกำลังชมคุณเพราะฉะนั้นไอ้หนิวตัวเดียวเนี่ยเป็นได้ทั้ง
อ่า อ๋ออ๋ออ๋อ
คำนามที่แปลว่าเนื้อวัวหรือจะแปลว่าคำชมที่แปลว่าเจ๋งก็ได้
อ่า คำชม เจ๋งก็ได้
ใช่ไหมครับ
อืม
มี วัวมีหมูแล้วนะครับต่อไปมีปลาปลาเรียกว่าอะไรเมื่อกี้ผมสอนไปแล้วนะ
อืม มันเร็วมาก
หยี
หยุย
อีกรอบหยี
หยุย
เอาใหม่หยี
หยุย
หยี
หยุย
โอเค จำได้ยัง
ไม่ได้ แต่ว่าพยายาม
จำไม่ได้ใช่ไหม โอเคครับต่อไปเนี่ยนะ
หยุย
เวลาเราจะเอาลงไปต้มเนี่ยนะครับ
อืม
วันนี้เราสั่งมาแค่หมูปลาเนื้อวัวนะครับ
อืม
เสร็จแล้วเวลาเอาลงไปต้มเนี่ยนะฮะกรรมวิธีในการกินสุกี้กินหม้อไฟหลักๆคือการต้มเลย
อืม
เราจะใช้คำว่า
ต้ม
จู่
จูออกอะไรนะ
จู่
เหมือนจูออนอะเหรอ
ไม่ใช่แค่จู่อย่างเดียวจู่อ่ะไม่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 ต้องไม่ต้องอะชัดเจนอย่างนี้นะฮะหลายคนจะมีปัญหาเรื่องการออกเสียงที่สาม
จูอ่ะ อ๋อ อะเกินไป
นะครับจะออกเสียงใหม่ว่านะครับว่า วันหลังผมจะสั่งห้ามกินในห้องเรียนเนี่ยนะฮะเออ ไม่งั้นเนี่ยนักเรียนเนี่ยเอาแต่กินแล้วก็พูดไม่ชัด แต่รู้ไหมว่า
แต่มันหายไปอันหนึ่งครูคุณครูกินก่อน
ผมยังไม่ได้กินเลย นะผมคุณเนี่ยกินไปสองชิ้นแล้วครับ เอาใหม่นะคำว่าจู่นี่แปลว่าต้ม อ่ะ พูดใหม่นะครับจู่
จู
โอเคแล้วหมูอ่ะ
จู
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 เห็นไหมต่างกันแค่นี้ ออกเสียงเหมือนกันเลยแต่คนละวรรณยุกต์
จู จู
จูจูคือหมูไม่ต้องมาอะนะครับ
จู
ท่านผู้ชมอย่าเข้าใจผิดว่าจะต้องไปเติมเสียงอะข้างหลังไม่ใช่นะครับ
จู
จูคือหมูนะครับแต่ถ้าจู่
อืม
เห็นไหมไม่มีอะข้างหลังนะปากยังคงเหมือนเดิมจู่แต่ผมใช้อาการเอื้อนในคอเอา
จู
อืม อันนี้คือต้ม
ต้ม
อีกรอบหนึ่งนะคุณแพรวกำลังจะทำได้ละ การออกเสียงนั้นไม่ยากขอเพียงแค่ทำบ่อยๆนะครับเอาใหม่นะครับต้มฮะ
จู
เยี่ยมไม่ใช่เพราะว่าเขาเป็นนักร้องเขาถึงทำได้นะฮะแต่ผมไม่ใช่นักร้องผมก็ทำได้ คุณก็ทำได้อีกรอบนะฮะ
ก๊อปปี้ค่ะ
ต้มนะครับ
จู
อย่าเปลี่ยนรูปปากนะ
จู
จู่แล้วเอื้อนลูกคอเอาจู่
จู จู
อีกรอบ
จู
เยี่ยมแต่ถ้าหมูเนี่ยไม่ต้องเอื้อนเลยนะแล้วเสียงสามัญธรรมดาหมู
จู
ไม่ต้องสั้นขนาดนั้นจู
จูจู
เย่
จู
เนื้อวัว
เนื้อวัวเหนียวเหนียวเหนียวอะไรอ่ะ
เหนียว เหนียวธรรมดาถ้าเกิดถ้าจะเติมเนื้อข้างหลังก็คือโร่
เหนียว เนื้อ
คำว่าโร่เนี่ยใช้เติมเนื้ออะไรก็ได้เช่นผมบอกว่าเนื้อหมูก็คือจูโร่เนื้อวัวคือเหนียวโร่เนื้อปลาคือหยูโร่
โซโซ โซสะกดอ่าออกเสียงยังไงคะไม่ได้สะกด
ม้วนลิ้นขึ้นไป
โซ
แล้วก็ออกเสียงคล้ายๆกับตัว R
R
แล้วก็พ่นออกมาเลย มันจะรู้สึกสั่น โร่
肉
Yes very good
肉
นี่คือเหนียวเอาใหม่โร่
肉
อีกรอบโร่
肉
โร่แปลว่า
肉肉แปลว่าเนื้อ
เนื้อ
หมายถึง meat
ถูกต้องนะครับวันนี้เอาแค่นี้พอแต่ว่าคำว่า
อืม ใช่ เราว่าเยอะ
คำว่าเจ๋งคืออะไร
เจ๋งแปลว่าเหนียว
เหนียวใช่ไหมเหนียวแปลว่าวัวใช่ไหม
อืม ใช่
ใช้ชมได้ไหม
ได้
จูแปลว่า
จูแปลว่าหมู
ใช้ชมได้ไหม
ไม่ได้
จูนี่ใช้ด่าเป็นคำพูดที่ใช้ในการเรียกเนื้อหมูได้
อืมอืมเข้าใจได้ อืมเข้าใจได้เข้าใจได้อืม
นะเออแต่ระวังในการเอาไปใช้เรียกคนเพราะว่าที่ผมพูดเพราะว่าไม่ใช่ว่าคนไทยจะเข้าใจว่าอ๋อเหนียวนี่มันยังใช้ชมคนได้เลย
เอาไปใช้นิดนึง อืม
เข้าใจไหมแต่จูใช้ชมคนไม่ได้ผมก็ต้องค่อยๆเปลี่ยนเพราะแต่ละประเทศมันก็จะมีวัฒนธรรมแตกต่างกันไป
อืมอืม
ใช่ไหม คนไทยหลายคนยังเข้าใจว่าคนจีนบอกว่าเฮ้ยไอ้วัวนี่ยังนึกว่ามาด่าเราไม่ใช่เขาชม
เออ
เข้าใจยังล่ะ อ่าทีนี้คุณก็ไม่ต้องไปตีความว่าวัวสกปรกหมูสกปรกไม่ไม่ต้องไปไม่ต้องไปรู้
ไม่ต้องไปตีอย่างนั้นบอกว่าเขาใช้แบบนี้กันอ่า
เข้าใจไหม ถูกต้องภาษาเนี่ยมันเป็นเพราะเขาใช้แบบนี้ทบทวนกันใหม่นะครับ
อืม อืม
เฮ้ยเดี๋ยวทบทวนก่อนเดี๋ยวค่อยกิน
ไม่ใช่ไม่ใช่เคลียร์เคลียร์จาน <laughs> อ่าทดสอบค่อยๆนะเพราะว่าสมองไม่ค่อยทำงาน
ทดสอบแล้วนะ ซูชิ
ซูชิ
ตั้งแต่คำแรกก็เจ๊งแล้ว นะฮะ
<laughs> ก็มันตั้งแต่
โซชื่อ
โชซือ
เอาใหม่โซชื่อ
โชซือ
ต่อไปนะครับหม้อไฟ
โชซือหม้อไฟเหรออย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูด
อะไรคือไฟ อะไรคือหม้อแค่เอามารวม
กลัวกลัว <laughs> หัวกลัว
อะไรคือไฟ
หัว
ขัว
หัว
อะไรคือหม้อ
หัวกลัว
กลัว
หัวกลัว
กลัวยังกลัวยัง
กลัวอยู่อะ
กลัวยัง
<laughs> กลัวคุณครูมากมากเลยค่ะดุจัง
อืม หม้อไฟนะครับเรียกว่าขัวกัว
หัวกลัวแปลว่าหม้อไฟอันนี้
โอเค yes 寿司
寿司
ซูชิ
ซูชิ 寿司
นะครับ แล้วก็
寿司วัว
หมู
จัว
จู
จู
วัว
วัว เหนียวเหนียว
เหนียวไม่เหนียวไม่เหนียวเหนียว
เดี๋ยวขอไอสติเหนียวเออ
ปลา
ลาโอยากอ่ะอันเนี้ย
หยี
หยี
ต้ม
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โจ โจอะไรวะอะไรวะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมว่ามีท่านผู้ชมตอบได้แล้ว
อันนี้มันจูจูหมูคือจูถูกปะจู
หมูคือจู
จู
อืม
จูจู อย่างเงี้ย
จู่
จูโอ้โอ้โอ้
จู่จู่จู่เอาใหม่
ก็เกือบถูกแล้วอะ
จู่
จู
จู่
จู
อันนี้คือต้ม
จูแปลว่าหมู จู แปลว่าต้ม
อีกรอบจูแปลว่า
จูหมูจูแปลว่า
จู่
จู
ถ้าสะกดง่ายๆคือจอจานไม้เอกสระอู
จู
อีกรอบ
จู
โอเคปลา
โอ้ยเอาอีกแล้ว
หยี
หยุย หยุย
วัว วัวนี่ต้องได้แล้วนะง่ายมาก
เหนียว เหนียว เหนียวเหนียว
เหนียว
เหนียวถูกแล้วนี่
เหนียว
เหนียว
อ่ะเดี๋ยวให้ไปเลยนะไก่ไก่นี่คือ จี เออก็แค่ออกเสียง จี ธรรมดา
ทำไมมันง่ายจังอะไก่จีแค่นี้เหรอ
ใช่
ไก่จีเด็กตายเด็กตายบนปะโอ่ง
เอาเถอะแล้วแต่เทคนิคจะจำนะครับถ้าหากว่าคุณแพรวจะช่วยให้น้องๆจำได้มากขึ้นนะผมก็ยินดีด้วยผมว่าผมลาไปก่อนดีกว่าเพราะดู
น้องๆแต่เราได้กวางนะ
ดูดูดูนักเรียนยังไม่ค่อยตั้งใจเรียนแล้วนะฮะวันนี้นะครับผมกับคุณแพรวต้องขอลาไปก่อนนะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าเวลาเดิมนะครับสวัสดีครับ
ลูกกวาง จ่ายเจียน
再见ครับ